วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ดอกเตอร์จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุม ตรวจงานจ้างออกแบบอาคารโรงฝึกซ้อมกีฬา และเก็บตัวนักกีฬาจำนวนหนึ่งแห่งครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายเอกลักษณ์ ระมิงวงศ์ หัวหน้างานพัสดุ นายวิทูล โพธิพย์ หัวหน้างานอาคารสถานที่ นายเปรมวาท บัณฑิตกุล นายอภิชาติ สัมวมาน และนายสมชาย อาจหาญ เข้าร่วมประชุม ผ่านระบบประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมพระบดีสอง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่